เดี๋ยวไฟติดแล้วบ่ ไฟติดแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปหา เลาะ เบิ่งมองครับ ผู้ใดกระนอรกระนอร หนูหนู เอาแบบมางเถียงออกครับผมพอดีเฮ็ดแนวโมเดิร์น เพิ่งมาแงน เดี๋ยวไปหา ยามมองก่อนครับผม ดังไฟยังดังยังเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้วัยรุ่นสระนานี่สระนานี่ สระนาโมปินาโตข้างหน้านี่
ด้วยดิ กระท่อม ทำไม
ตนาลูกพี่
เอาหมใส่บ่วงแล้ว
ดะ
มีบ่อนอยู่นะ
บ่มีเลย เกียรติทิมไปแล้ว
มีแต่ป้าหญ้าค่าเนี่ย แม่นบ่บ่มีหนู
บ่มี อีหลีวะพี่ปอ พี่ปอดะบ่วงนะ ดะบ่วงกระดอ ได้ห่วยเยอะแยะ
เยอะๆจะได้คนหยอดเต็มอยู่
หยอดเรื่องของคนหยอดมันวิ่งข้างล่างก็ลงไปดูหวะ เออฉลาดกว่าหนูหน่อย ใช่ไหมพี่เด้อ เดี๋ยวไปหาแนวมาให้พี่เด้อปิ่งกันครับผมเบิ่งส่งคือเงาๆ ของบ่หอดครับผม เราขาวบ่หอด ติดแล้ว ว้ายพี่น้อง บกม่วงก็ออกดอกแล้วเนาะ พาน้องมาเบิ่งม่องครับผมมันสิถือบ่ จมบุลืมเลยวะ เดี๋ยวไปขยับแผ่นโซลาร์เซลล์ก่อนครับผมนี่มองครับพี่น้องเนาะ ไปตัดไปพุ่นครับ ไปขยับแผ่นโซลาร์เซลล์ก่อนพี่น้อง ใส่ไปให้สร้างเพิ่นกินครับผมพอดียกเฮียนยกบ้านเสาเก่าต้น บรรยากาศนะครับเนาะสวรรค์บ้านหน้าครับผมพี่น้องทุกผู้ครั้งครับผม ความสุขอยู่ที่ตัวเรา แล้วจะให้ใคร นี่ครับผมปลูกคะน้าไว้ครับผม ปลูกไว้บ่ได้หวังว่าขายหรอกครับผมแค่ว่า คันมันพอได้กินก็สิกิน มันบ่มีแดดมันก็บ่ติดครับผม ต่อตรงครับ เห็นไหมออกแล้ว จวดจวดเลย กระลำดอกครับผมว่าพิษว่ามันขนาดพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งผลงานกันนะครับเนาะ ไปยำปลากันครับพี่น้องไป โอ้ บ่มีแกลลอนนี่คือบ่ดอพี่น้องเอ้ย น้ำลึกสำนะ พ่อแม่ ไปกูมาแต่ทั้งผุดเลยครับ เดี๋ยวมาน้องจะยกให้ดูครับ นี่พี่น้อง อย่าเสียงดังอย่าห้องซาเขาสิหู อ่ะ อย่าเสียงดังอย่าห้องซาเขาสิหู ไปเอาขี่ไปนำเนี่ยไป เอาขี่ไปนำเนี่ย พอแล้ว ตะเพียนไหม ฮะ หายเอาไปนำเนี่ย ไปย่างให้กินเนี่ยไป 1 2 3 4 5 6 7โอ้ย6 7โตต้นกินป่ะ ปลาเข็ง ปลาเข็งขาว ปลาเข็งขาวไปพวกเอาถือบ้าง
ตะเพียนตะเพียนโอ้ก่อยเนาะ
จะเพี้ยนหน่อย ไป ให้เพิ่งถือบ้าง เข็งขาวเข็งขาวไปผู้
โอ้ กำลังพอก่อยแล้วตัวนี้
นิ่ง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 ไว้นิ่งไว้ ไปใส่เกงรถไปให้ไปทำไหน
สาวคุณเด้มันมี
ของหวานไปยังไง
สาวคุณมีตัวใหญ่บ่
เดี๋ยวยักลำ
ไหน
ของหวาน
จักลำเลย
ไอ้บอเดี๋ยวพ่อสามน้ำบอ
อ๋อ เห็นเล่นกันนี่ซื้อนางมวนๆอยู่ให้ตะบนเดี่ยวซื่อนี่
บ่ โอ้น้ำพอดีเลยแดดออกแห้งคักเลยเนาะ ได้กินหยอดได้นี่แตกหยอดได้สุชาติ
แตกแล้วบ่
แตกแล้วเดี๋ยวใส่
ว่าสิมาถอนเอาไปปลูกอยู่
เดี๋ยวใส่ปุ๋ยวะ
เดี๋ยวค่ำๆนี่มาถอนเอาไปปลูกอยู่เหลืออีกสองหลาน
ปลูกแล้วบ่
เอาปลูกตัวกับวานพัก
ไปกลับรถ ไปจีให้เขากินแหน่ยกบ้านยกซอง แม่นบ่
เฮ็ดเก้าเสาเลยบ่
เก้าเสา สองสั่นว่าซั่น
เป็นสองสั้น
แม่นเขาทาบ่
ครับสาวใหม่ลงมาบ่ดิ
เอ้ย หมากม่วงที่ไหนเป็นยอนๆต้นมันพันแตกยอดบ่เนาะ
ที่นี่ก็บ่ปานใด
บ่มันพันแตกยอดหรือมันพันออกวะรอฝนคือเนาะ เบิ่งว่าบางต้นก็อันนี้ออก
มันก็สิบ่เกี่ยวอีกเนาะ
เออ
เรื่องเหลือพอได้อยู่ได้มาตัดเอา
ได้อยู่
มันสิมาตัดออกอยู่บ่นั่นน่ะ มันงามๆสิได้มัน ตอนนี้ก็สูบน้ำใส่
สูบน้ำใส่ให้มันเกิดนะ
ให้มันเปียกๆนิดหน่อยครับก็
จงคืนกลับมาสู่รังรักเราให้บ่าวอีสานดิ ไผคือเป็นคน
ไปแล้ว
ไปใส่
ไปใส่ ไปเบิ่งน้ำ
เด้อปิ้ง
มันไปถึงเลี้ยงมามึงไหวเลย
บ่ฮู้
น้ำไปมาเด้อ
ฮะ
หาน้ำไก่ข่อย
บ่ โอ้ เด้อนะ มันถือของหวานเด้ ไอ้
เบิดมือเลย
ซึ่ง
ยังบ่เล่นเล่นก็หมู อบต.
หน้าดินทราย
ว่าอยู่คือหายคนเบิดบ่อยู่ไสลงมาหน้าที่ไหนได้เขาขาหมูเอง มีพ่อมาบอกว่าขาหมูแล้วบ่ฮู้ซ้ำ นี่ ที่เด้อ น้ำเนี่ย ฮอยมันแตก ต้นนี้เด้ ฮอยมันแตก มันแม่นบ่ ผมขึ้นมือแล้วผมบ่ได้เอาลง ผมเอาลงแต่หน่วยเลย ลงแต่หน่วยเน่ามันไปพายงัว
ปิ้งปลาครับเปล่า ทุกอย่างหน้ารถ หัวอาหาร
เฮียโต้งหำโต้ง
หาครับพี่น้อง รอปลาสุกครับผมจักหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวมาหาตัว
มื้อนั้นเด็กคนไหนเราไปกินกับเฮียโต้งหำโต้ง
ไป บ่าวอีสานมากินปลา
ปลูกไก่หน้าบ่ได้เลยนะ ปลูกไก่หน้า ปลูกไก่หน้าเขาบ่ได้เลยเนาะ ขอยไปไกลบ่ได้แต่อันบ่ได้โลด
ยามใดก็พาแต่ลุงเวิร์นมาเป็นหัวหน้าช่างใหญ่อยู่ทุ่งนาเนาะ
กูขี้คร้านนะ กูสิเซาเฮ็ดแล้วเมื่อยกู
หวานแท้น้องพี่น้องเอ้ย สุดยอด บ่ต้องก้อยเด้อ โอ้ กลางหลายคือลุงเพิ่มหลายอยู่
อยู่ป่ากลางเนาะ เนี่ยหัวกินมาง่าย มันบ่ค่าขวา
ลูกพี่เด้อไปไหนลูกพี่เด้อ เป็นเงาเงาๆ คือไก่ตาแตก ว่าจังได๋
มากินเหล้าหลายโพดเนาะ
ของหวานกินเหล้าหลายเปิด
เราได้ออกยูทูบให้คนติดตามอะ มีคนกดตามไลค์ไปเยอะ
หาไลค์อยู่แล้ว
เช้ามาบ่ได้ถอนหนักเลย
เจ้าไปกินข้าวเหลาบ่ ทาง
กินอยู่ มันบ่อยาก มันกินบ่อยาก มันบ่อยาก
เอาพี่มา มา มาพี่น้องมา
เมื่อกี้เราสอนออกมามันอยู่กลาง
มันต้องทอดกรอบๆ แต่แดดเดียว
ปลาตะเพียนต้องทอดคือตากแดดเดียวนะทอด
เอ้า เป็นไง
เอาหน้าของเขาขายกิโล 80
ช่างโตดกินปลาตะเพียนก่อนนี่ งานแล้วก่อนมาครับ
เบ็ดนี่ไปหอดได้ เบ็ดนี่ เบ็ดนี่ไปหอดปลาได้
อยู่ลองก้าง อยู่ลองก้างเบา อยู่ลองก้างลองเผา บ่ ไปยังไปซองทั้งห้วยวะ เราบ่วะ
เอาไข่ปูออกไปอย่าง
หาตอนนี้ช่างโตดกำลังคลุกเคล้าปูนให้เข้ากัน
สิเฮ็ดไอ้เรือนหอกลางทุ่ง
เฮ็ดแบบสองชั้น ตากอากาศ ตากไอเอา ไปพึ่งดากข้างบนชั้นสอง แม่นบ่ลุงเอิ้น โอ้ย ผมนี่อยากเฮ็ดซุ้มแบบโบราณแล้ว ซุ้มเฮ็ดคือไอ้คนที่มันอยู่ในหิมะแม่นลุงเอิ้นเห็นบ่ มันเฮ็ดเป็นคือไอ้เตาเผาถ่านไหม เฮ็ดแบบสั่นแหละ เขาเฮ็ดจั่งใดมันคือแข็งดีแท้ลุงเอิ้น
สองไปเอาไอ้
ฮะ เขาเฮ็ดจั่งใดมันคือแข็งดีแท้ เอาปูนหรือเอาหยังโอบ
ปูนตัวมันโอบมันคือแข็ง
ฮะ หลายกว่าในสระพุ่น